อาร์มได้เลยแม่อาร์มรวมให้วงอยู่แล้ว
ต่อเต้มือ
อาร์มไม่มีเอาเลยสักบาทนะครับ
ไม่อาไม่มีเอาเลย
ครับผมขอบคุณมากครับ
อาไม่มีเอาเลยเงินในกระเป๋าแต่ซองเข้าวง
ไปด้วยกันเถอะ
ครับผมเดี๋ยวฝากไว้ให้น้องต่อนะเต้นะครับผมเนาะ
แล้วก็วันนี้ขอบคุณเครื่องเสียงดีๆจากเอกโกซาวนะครับขอบคุณพี่ๆทีมงานด้วยนะครับ
ครับผมนะฮะโอ้ สุดยอดเครื่องเสียงเลยนะครับ
เอาละครับขอให้ท่านรับฟังเพลงจากสายันสัญญาต่อเลยครับ
ไอ้เหี้ยกูไม่รีบ มึงจะไปกับพ่อสอนเพชรกับอาสายันไหม อาสันติก็ต้องการนักร้องนะ เออเขาเขาเขาบอกว่าตอนนี้เขาจะไปรวมทีมกับแม่พึ่งพุ่มพวงเมืองกาญ
ไว้อยู่ข้างบนเหรอ
แต่ผมคนนึงนะผมไม่ไปอ่ะผมไปที่หลังดีกว่า
ทุกคนฮะวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดธันวานะ ก็
พอเถอะ
เลิกเลยเหรอ
ครับ
กูยังไม่ได้จุดพลุเลยมึงเลิกเลยเหรอ วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดธันวาครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่มีน้องๆในทีมของผม เกิดวันนี้ แล้วก็จะตายวันนี้ด้วย
ยัง
นี่กูว่าเขาเพิ่งเกิดนี่
ทุกคนฮะ birthday ให้น้องผมด้วยฮะ ขอเหล้าเพียวหนึ่งแก้วครับ ขอใบเทาหนึ่งใบ
พูดถึงเหล้าเบียวนึกถึงเพชรบูรณ์เลย
ใครกลับวะนะ
พี่อาร์มแม่
ไออาร์มไออาร์ม Happy birthday to you Happy birthday to you หายใครหนีกู
Happy birthday Happy birthday Happy birthday รวบรวมเสียงมาช่วยกันร้องครับผม Happy birthday to you และ Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
อาเสียงปรบมือให้อาจารย์เต้ออนซอนครับ
มึงเกิดวันนี้เหรอ
ใครอ่ะไม่รู้
ววันนี้ใครล่ะแล้ววันนี้มันเกิดใคร
ใครล่ะ
ไอ้เหี้ยจำเดือนผิดเยอะ
อ่าลูกศิษย์รักลูกศิษย์คนโปรดของพี่ตีครับนะ
วันนี้วันนี้วันเกิดน้องเก่งครับวันนี้วันเกิดน้องเก่ง
อ่าลูกเก่งเชิญครับหน้าเวทีครับ เขินด้วย
ก็ คนบ้าอะไรไม่เกิดสิ้นปี
ผมก็พยายามบอกให้แม่เกิดวันที่หนึ่งแล้วแม่บอกไม่ไหว ผมก็
แม่อันไม่ไหวอ่ะ
อันไม่ไหวจริงๆ
ผมก็เลยคว้าไมค์ออกมาด้วย
ก็ วันนี้วันเกิดน้องเก่งจริงๆนะครับผมก็ ขอบคุณมากวันนี้ ต้องบอกว่าปีนี้เป็นอีกหนึ่งปีที่มีความสุขมากๆขอบคุณวานอนด้วยนะครับขอบคุณ
ขอบคุณมากครับวัน
ขอบคุณวงวานอนมากๆขอบคุณมากๆเลยขอบคุณเพื่อนอาร์มขอบคุณ น้องๆทุกคนใครกลับก่อนก็ช่างแม่งมัน เออใครกลับก่อนเจ๊กูกลับก่อนก็นั่นไงนั่นหากกูขึ้นมาแป๊บเดียวเจ๊กูไปหนีกูเลย
หนีเลย ขอบคุณนะครับ
ฝากไปบอกยายเก๋ด้วยนะขอให้ทะเลาะกับผัว
เออ
อ่ะ Happy Birthday ขอให้มีความสุขมากๆ
ทำไม
บรรยากาศบรรยากาศนี้เหมือนตอนอยู่เพชรบูรณ์เลย เมาไม่เป็นท่าเลย
ทำไมกูไม่เกิดวันนี้วะ
ขอบคุณการขอบคุณพี่ตีด้วยนะ
อ่า Happy New Year Happy New Year แล้วก็
เสียใจ ว่ะ
Happy Birthday ด้วยนะครับผม
ครับ
อันนี้ของขวัญจากพี่ครับ
ยังไม่หมดแก้ว
เมื่อกี้ของขวัญจากพี่ฝนอันนี้ของขวัญจากพี่ฝนแล้วนี่ของขวัญจากพี่
ขอบคุณพี่ฝนด้วยนะครับขอบคุณพี่ตีด้วย
ขอบคุณนะครับ
Happy birthday to you
เออ
ผมอธิษฐานไว้ว่า
ว่า
ขอให้ปีนี้ผมได้เมียใหม่เร็วๆครับ
แล้วแม่งเพิ่งโสดด้วย
ผม เพราะว่าเพิ่งโสดเลยฮะ
เฮ้ยมึงไลฟ์สดอยู่นั้นน่ะ
ไอ้ ไอ้พร้อมมึงรับผิดชอบเลยนะ มึงรับผิดชอบด้วยนะมึงรับผิดชอบไอ้กิ่งด้วยนะ
ครับรับผิดชอบด้วยมันโสดแล้วนะ
รับผิดชอบสิมึงจับหำเขาตลอดเลยทุกงานเลย
จับจนเหลวหมดเลย ใช่
อ่ะ วันนี้พี่อ่ะ
พี่ไม่น่าให้ผมขึ้นวงสองกันเลย เป็นแป้งเหมือนมือคีย์บอร์ดตาแดงโพกเลย
อาจารย์อุ้มนี่คือไหลแล้ว
ไม่เคยเลย
อุ้มมันมีเพลงหนึ่ง พี่ฝนป้ายยามามึงเชื่อกูสิเพลงเนี้ยถ้าเกิดว่ามึงเล่นได้กูร้องได้แบ่งกันคนละครึ่งมึงได้ห้าร้อยกูได้ห้าร้อย
ไม่เอาไม่เอาติ๊บรวมดีกว่า
ฮะ
ติ๊บรวม
กูไม่ร้อง
อ่ะโอเคครับพวกเราจัดให้ป้าอยู่แล้วครับวันนี้นะครับ
ขออนุญาตร้องเพลงช้าสักสองสามเพลงแล้วนะฮะแป๊บหนึ่งสิให้กูเปิดเนื้อก่อน อ๋อโอเค
อ๋อลุ่มเลย
ผลงานเพลงนี้ก็ต้องบอกว่ามันเป็นอีกหนึ่งผลงานเพลงที่ ความหมายดีมากๆนะครับขอบคุณมากๆที่ทุกคนมา Happy New Year ในการอ่า Happy New Year ด้วยกันในวันปีใหม่ ปีนี้นะครับผมขอบคุณมากๆที่น้องๆพี่ๆเพื่อนๆนะครับไม่ว่าจะเป็นวานอนหรือออนซอนแบนด์นะครับ
ครับ ครับผม เอา ขอเล่าอย่างนี้ก่อนว่าเพลงนี้จริงๆ ออนซอนแบนด์นี่เก่งเป็นคนแกะมาตั้งแต่ออกจากโคราชแล้ว
ไอ้เก่งช่วยกูด้วยนะ
แต่พอมาถึงป้าจะร้องไอ้เก่งยกเลิกเพลงนี้ไปเลย
ไม่ไอ้เก่งช่วยกูด้วยสิไอ้สัส
โอเคครับได้ครับ
ต้องคนนี้เท่านั้นตรีชัยณรงค์ครับ
คือถ้าผิดพลาดไงขออภัยด้วยนะครับอินเทอร์เน็ตก็ แป๊บหนึ่ง
เพราะอะไรครับงานเพลงนี้ครับผม
แป๊บหนึ่งไอ้เหี้ย ในกาเต่า
หล่อนะแต่บื้อ ไม่ไหวแบบนี้
เธอเคยถามกับฉันที่ฉันรักเธอ อยากจะรู้รักเพราะอะไร กลับไปคิดไปคน ใครควรมากมาย คำตอบ ที่ผ่านมาไม่คิดอยากรู้ที่มาและไม่เคย พ้นใดๆ
ฉันเพียงรู้
มา
เราเป็นสู่ใจ
นะ
อยู่เคียงกัน
ไป
เท่าไร คน ว่าสิ่งที่ไม่เคยรักกัน เป็นเพียงรอยยิ้ม วันนั้นในวันแรกเจอ
หากเธอหาเหตุผลสักคำ
ว่าสิ่งที่ฉัน
ที่ฉันรักเธอ
นั้นเป็นเพราะตัวฉันมาเจอเจอสิ่งดีงาม อาจจะฟังหลายคน
ว่าสิ่งที่ทำให้คนรักกัน เป็นเพียงรอยยิ้ม
และนั้นเป็นวันแรกเจอ
คนให้ติ๊กจริงนะ
อาจจะพูดกับใครสักคำ ว่าสิ่งที่ทำให้ฉันได้รักเธอ นั้นเป็นเพราะตัวฉันมาเจอ
สิ่งดีงาม ถามว่ารักเพราะอะไร
ที่ฉันพบเธอ
ก็สิ่งดีงาม
ตั้งแต่วันที่ฉันพบเธอ
คือสิ่งดีงาม
มอบให้ปีใหม่นี้ทุกคนจากปีชา
เขาเรียกว่าแบบสดๆไม่มีสคริปต์เลยนะครับผม
ครับ ต้องถามว่าเพราะอะไรผมไม่รู้นะครับผม ผมไม่รู้ว่าทุกคนรักผมเพราะอะไร
เออพี่ฝนครับพวกผมขอไม่รับดีกว่าพี่ปีใหม่ทั้งที
อ่ะผมรับเองก็ได้ครับ
หัวหน้า โอ้ มาทางขึ้นเลยเออเราเก่งไหมครับพี่
ทั้งเพลงคุณหายไปไหนมาเมื่อกี้เนี่ย
ฮะ
ทั้งเพลงคุณหายไปไหนมา
กูยืนทำสมาธิอยู่
ขออนุญาตนะครับถ้าท่านใดอยากฟังเพลงอะไรเป็นพิเศษก็สามารถ request เราแบบนี้ได้เลยเนาะ
ครับผมนะฮะ
request
เฮ้ย request request
เมาลิ้นลวน
ใครก็ได้โทรหาอีเพนให้กูที
ใครยังไม่รู้จักเลย
ลูกสาวกูนะ
พี่หารครึ่งพี่หารครึ่ง
หารครึ่งเหรอ
พี่ก็ได้เหมือนกันพี่
อ่าเอากูได้เว้ย
โอเคครับพี่ พี่เดี๋ยวพี่จะได้ฉายาเหมือนในอาร์มฮะ
แล้วกูต้องแบ่งไหม
ไม่ต้อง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 
ไม่ต้องไม่ต้องแบ่งฮะเดี๋ยวพี่จะได้ฉายาใหม่แบบอาร์มฮะนักร้องท่อนฮุก
แล้วแต่ ว่า
เอางี้ยกเลิกงานนี้เลย
ทุกวันเนี้ย
กูจะได้ไม่ต้องติดรวม
พอมีเก่งกูร้องอยู่ท่อนเดียวอ่ะท่อนฮุก
ให้น้องเหรอโอนครับ
เหมือนตรีชัยณรงค์ขึ้นทุกวันแล้ว
สุดท้ายก็ไปอยู่ที่มันอยู่ดีอ่ะพี่
อ๋อขอบคุณครับป้าน่ารักเสมอแหละก็อีกสิบยี่สิบปีพวกผมก็ไม่ทิ้งหรอก
เนี่ยมันมีเพลงหนึ่งมันมีเพลงหนึ่ง
นี่เหรอใครเป็นคนพูดนักหนาว่ามีเพลง ไม่ได้ฟังดีๆอ๋ออ๋อ
กูเป็นคนพูดเนี่ย เออ มันมีเพลงหนึ่งที่ ดาเอโนฟินร้อง
เอโดฟินฮะโดฟินฮะ
อ๋อ ปีนี้เป็นปีสุดท้ายไอ้คืนนี้คืนนี้เป็นคืนสุดท้ายของปีถูกไหมเออคืนข้ามปีอ่ะคืนข้ามปีร้องด้วยกันนะฮะ
ครับผม ครับผมนะฮะ
ท่านทำอะไรครับน่ะ
หาเนี้ย
เป็นผลงานเพลงพิเศษนะฮะของพี่ดาเอ็นโดฟินแล้วกันครับผมเนาะในช่วงนี้ก็เป็นผลงานเพลงที่มอบให้กับแม่ๆพี่ๆทุกท่านด้วยแล้วกันครับ
คีซีนะครับพี่
เนี่ย ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมออนซอนมันขอให้ขึ้นก่อน
ไม่อยากขึ้นในวงสอง
วานอนวานอน กูไล่ออกกูเอาวานอนมาแทน
ไม่ถามคำถามเดียวเลย หาดทรายทำไมเป็นออนซอนแบน เขาเขาฝากมา คืนข้ามปีครับเพลงนี้ของพี่ดาโรเซ
คืนข้ามปีครับผมขอให้คืนนี้เป็นคืนสุดท้ายของความทุกข์แล้วก็
วันนี้ปรบมือให้เพลงนี้ดังๆหน่อยได้ไหมครับ
สำหรับผมแล้วนะครับผมปีใหม่ปีนี้เป็นอีกหนึ่งปีที่ มีความสุขมากๆสามวันนะสามวันที่ผมผมนั่งคนเดียวแล้วผมรู้สึกว่าผมไม่อยากให้ปีใหม่มันมาถึงเลย
ครับผมทำไมครับ
ผมรู้สึกว่า หนึ่งอะกูแก่
เอานึกว่าเอาจริง
กูก็แก่จริงนะ
ไม่แก่
ก็ก็รู้สึกว่าเอ้ย อายุมันเป็นมันเป็นเพียงตัววัดของตัวเลขที่ที่ทำให้เรารู้ว่าหนึ่งหนึ่งปีนี้มันจะผ่านไป
ครับผม
หนึ่งช่วงอายุใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ผมรู้สึกว่า ทำไมมันเร็วจังวะหนึ่งวันมันผ่านไปไวจังเลย
อือฮึ อือฮึ
พอมาถึงสิ้นปีผมรู้สึกว่าหนึ่งปีมันก็โคตรผ่านไปนานเอ้ยไปไวจังเลย
ครับผม
มันทำให้ผมรู้สึกว่าผมไม่อยากให้มันถึงปีใหม่เลย แต่ว่าถามว่าผมมีความสุขไหมกับการที่ ครอบครัวของผม บ้าน เค โอ ที บ้านคอนตี มารวมตัวกันในวันนี้
ครับ
บางคนอาจจะดูผ่านไลฟ์สด
ครับผม
นะครับบางคนอาจจะมาหากันที่หน้าเวทีตรงนี้
น่ารักมาก
ก็อยากจะบอกว่า แปดปีแล้วเนาะ ก็เดินไปด้วยกันนะครับ เดินไปด้วยกันอย่าอย่าทิ้งศิลปศิลปินตัวเล็กๆคนนี้ที่ไม่มีเพลงดังกับเขา
ครับผม
เพิ่งจะมีร้อยล้านวิวกับเขาเพลงเดียว
ครับผม
เพิ่งจะมีจริงๆเพิ่งจะมีจริงๆนะครับผมก็ งั้นผมขอมอบเพลงนี้ให้กับทุกๆคน ที่มาหากันแล้วก็ดูผ่านไลฟ์อยู่ตรงนี้ กับผลงานเพลงนี้ก็แล้วกันฮะ
จริงๆมันไม่ต้องมีอะไรมากเลยมันแค่นี้จริงๆ
ขอโอกาสแค่สิบตัว อาเป็นตัวแทนของทุกคนแล้ว ผมก็อยากจะ ตอบแทนกับทุกคนเหมือนกันว่า ไม่ว่าจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมทำดีบ้างไม่ดีบ้าง เหี้ย เลวบ้างไม่เลวบ้าง ดื้อบ้างไม่ดื้อบ้าง
ครับ
แต่ผมก็อยากจะขอบคุณทุกคนว่า ขอบคุณที่รัก ศิลปินตัวเล็กๆคนนี้นะครับ ผมขอขอบอกทุกคนว่า เจ็บ กี่ครั้ง ก็ยังยืนยัน ทุกสิ่งที่ทำ มันแปล ว่ารัก ขอบคุณที่รักผมนะครับ อยู่กันไปนานๆนะอย่าเพิ่งทิ้งผมไปไหนนะ
ปรบมือให้งานเพลงนี้หน่อยได้ไหมครับ
เดี๋ยวเอาไว้เราหาวันไปฉลองร้อยล้านวิวด้วยกัน
ครับผม พี่ตีบอกผมเสมอว่า บทเพลงนี้เป็นบทเพลงที่เขารักมากสุดแล้วในชีวิตนี้นะครับ บอกเสมอเลย
เอออีเขียผมอยากร้องไห้เลยแต่รักจริงครับผมผมรอคอยมาแปดปี
ครับผม
กับการเป็นศิลปินผม ผมมองคนอื่นมองพี่ๆน้องๆเพื่อนๆ
หนึ่งสองสามฮึบ หนึ่งสองสาม รักมากจริงๆผมรับรู้ได้ว่า
คือด้วยความว่าผมอะ ผมเป็นศิลปินมาแปดปี
อาชีพนักร้อง
ผมไม่เคยมีเพลงแบบ เพลงดังกับเขาเลย แต่วันนี้ คนอื่นจะมองยังไงผมไม่รู้แต่ว่า มันแปลว่ารักสำหรับผมอะ มันคือหัวใจของผมมาก
ใช่ครับผมครับ
ๆสองเวอร์ชันรวมกันได้ร้อยล้านวิวก็
แค่นั้นก็ประสบความสำเร็จมากๆแล้วครับ
เออก็ก็ที่สุดแล้ว
ที่สุดแล้วครับ ปรบมือครับปรบมือ ขอบคุณครับนี่คือน้ำตาแห่งความสำเร็จจริงๆครับ
โอ้แปดปีเฮีย
ผมร้องมายี่สิบปีผมอยากมีแฟนผมสามหมื่นเลย
ไอ้เหี้ยเกิดอะไร
อยากมีแฟนกับเขาสักทีฝากด้วยครับ ปั่นวิวปั่นวิว
คือ <laughs> ผมจะไม่ร้องเพลงเร็วนะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะให้น้องเป็นคนสนุกเพราะผมอยากจะสนุกหน้าเวทีแต่ผมขอร้องเพลงซึ้งๆแบบสักสองสามเพลงแล้วผมก็จะไปจอย
เฮ้ยรับเงินค่าเบียร์ก่อน
ฮะ
จากพี่ฟ้า
เดี๋ยวเราเราฉลองร้อยล้านวิวด้วยกันนะ
ครับ ฉลองร้อยล้านวิว เป็นกลางทะเลสาบพัทยานะครับฝากผม
เฮ้ยมึงกูถามจากใจนะ
ครับ
กับการรอคอยแปดปี ที่ ที่ที่ที่กูรอมา มากๆแล้วกู วันนี้มันถึงแล้วอะกูรู้สึกว่า เป็นอะไร
เนาะเข้าเส้นชัยแล้ว
รู้สึกว่าแปดปีวันนี้เข้าเส้นชัยแล้ว แต่ว่ามันมีศิลปินคนหนึ่งที่ มีศิลปินคนหนึ่งที่เข้าเส้นชัย ก่อนเราไปแล้วแล้วก็พี่บอกว่าเป็นปีนะกับการที่กูทำ ที่มันโดน แล้วพอโดนแล้วมันไปเลย คนนี้คือเป็น my idol ของผมอีกหนึ่งคนจริงๆอ่ะศิลปินในแกรมมี่อ่ะเป็น my idol ของทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นพี่ต่ายพี่ไผ่พี่มนต์แคน พี่ไม้ แต่คนนี้ story ของเขาอ่ะคือสุดจริง นั่นก็คือพี่มนต์แคน ขออนุญาตร้องเพลงนี้ก็แล้วกันฮะแฟน เบาๆ
เชิญครับ นี่คือรางวัลของความสำเร็จนะครับ ขอบคุณมากๆครับ
บ่ว่าบอก เป็นยังเอาคือทางหาย เจ้าบอกมีเรื่องทุกข์ใจ ที่กลับก็ได้ออกมาหา ได้บอก ว่าให้คิดยากหลาย อายออกไป สิคืออยู่บ่ เป็นอยากไปพบไม่พอ แต่อายว่าก็คือ ดอกนา ก็แค่อ่านลาแค่รับสายคุยก็รู้สึกผิด หักเจ้า หักปากชีวิต สิปาดด้วยมีก็บ่เห็น ทางเธอ ก็เจ็บแทนคนลา ที่เจ้าบอกว่าใจ ที่เทมา อยากหายตัวไปอยู่กับเขา แต่เอาแต่เห็น ได้แค่รู้ตัว มาฮอดมือนี้หน้าที่ของน้องก็คือหา น้องส
ฐานะยังเดิมสองเฮามันเปลี่ยนไปแล้วตั้งโดนอดีตหักสองเฮามันกลายยังเงา ในทุกเหตุผล มีเขาเป็นแฟนทั้งคนให้อดสาวความเก่า ดอก แฟนสิมาพอ เศร้าเนาะ ขอสักนี้ละ ให้เฝ้ากลับไปเคลียร์กันซะ ให้ผมเข้าตา คงบ่ยากดอก สายโทรเบอร์อายแชทที่เฮาไลน์ให้ฟ้าลบออก เป็นทาง อย่าเพ้อบอก ไปหาทางออก อย่าคิ
ปรับยังไงวะหมุนยังไงให้คนเขาอย่างเงี้ยทำยังไง
ด กันเด้อ
แล้วทำเนื้อหมุนยังไง เขาสอนอะไรบ้างเมื่อกี้
ผมก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าทำไมถึงได้แต่ว่าผมดีใจฮะมันเป็น
ปล่อยโยกไปโยกเนี่ยเหรอเขาแล้วยกขึ้นหน่อยเลยเปล่า
สำหรับผมผมมองว่ามันแปลว่ามันเป็นของขวัญปีใหม่ที่
ใครให้มาละ
ดีที่สุดในชีวิตนะครับ
ไม่ให้เพลงเมื่อกี้
แปดปีครับกับการรอ
เพลงเมื่อกี้นะอ๋อไม่ชอบเพลงนี้
ตอบแทนมาด้วยการรักเพลงนี้แล้วก็รัก แฟนคลับเยอะๆนะครับ
วางไม่ได้แล้ว
อดีตหักสองเฮามันกลายยังเบา ได้ทุกเหตุผล มีเขาเป็นแฟนทั้งคนให้อดสาเอาความเก่า โดน แฟนสิมาพอ เศร้าเนาะ พอสักนี้ละ ให้เฝ้ากลับไปเคลียร์กันซะแค่ผมเข้าตา คงบ่ยากดอกสายโทรเบอร์อายแชทที่เฮาไลน์ให้ฟ้าลบออก เป็นทางก็เยื่อเธอบอก ไปหาทางออก อย่าสิคิดกันเด้อ
น้องใหม่มากนะครับผมคุณน้องสาว ขอบคุณทุกคนนะครับผม
ขอ ลงมือครับผม ก็ขออวยพรให้ ผู้ชายคนนี้มีแต่ความสุขนะครับ
ผมขออีกเพลงหนึงก็แล้วกันนะฮะเดี๋ยว จะได้ส่งช่วงต่อให้กับออนซอนนะครับผมไม่อยากร้องเลยวันนี้ผมอยากสนุกหน้าเวทีมากกว่านะครับ
เหมือนเมาหรือยัง
นะ กูร้องมึงไปเต้นแล้วใครจะเล่นกูร้อง
วานอน
อ้าวมานอนขึ้นมา มานอนไว้ ออนซอนแม่เมาปิ้นแล้ว ไอ้เหี้ยแต่ละคน จ้าแม่ พี่หนึ่งบอกว่า สุขสันต์วันปีใหม่ขอให้ สุขสันต์วันปีใหม่ขอให้ลูก อันนี้อ๋อจากแม่แต่ว่าพี่หนึ่งเป็นคนเขียนใช่ไหมครับสุขสันต์วันปีใหม่ขอให้ลูกปีมีความสุขมากๆนะครับขอบคุณครับ เอาพี่พี่หนึ่งเมาแล้วเหรอ
อยาก
เอ้ยมันเป็นจังไหนละเอ้ยเอาโทรศัพท์รุ่นน่ะ
อยากมีผู้หญิงให้ดอกไม้แบบนี้จังเลย
ใครก็ได้เอาตีนมาเขี่ยที่เสลดออกจากคอกู กูละหมุนหลังไก่อาร์มเกิน อีกสักหนึ่งผลงานเพลงก็แล้วกันนะฮะก่อนที่จะ ส่งช่วงต่อให้กับออนซอนแบนด์ได้สนุกสนานนะครับผม ผลงานเพลงนี้เป็นผลงานเพลงที่ผม ผมรักมากแล้วก็ผมชอบมากๆนะครับผมผม ต้องบอกว่าต้นฉบับคือดีมากต้นฉบับน้องร้องไว้ดีมากๆนะครับผม ไม่รู้ว่าเวอร์ชันไหนจะติดหูคนฟังแต่ทุกเวอร์ชันคือเพราะที่สุด ผลงานเพลงนี้มันอาจจะธรรมดาแต่ผมขอมอบให้กับคนที่เสียด้านหน้าเวทีที่อยู่ตรงนี้แล้วก็ชมอยู่ในไลฟ์ ด้วยผลงานเพลงนี้ส่งท้ายแล้วก็เดี๋ยวจะได้ส่งกับออนซอนแบนด์ก็แล้วกันนะฮะผมขออนุญาตลงไปสนุกผมไม่อยากร้องวันนี้ผมอยากสนุกผมอยากจอยผมอยาก เต็มที่มากๆแล้ววันนี้ถ้าเกิดว่าผมหลุดก็ เนาะถือว่ามันเป็น ปีใหม่
ผมก็อยาก
ฮะ ไอ้ ไอ้อุ้มมึงเอาอ่ะ
ไม่รู้ชื่อเพลงเลยที่ฟัง
มาก็ชามาลา
มันก็ละจะให้พูดหัวหน้าพูดเยอะพวกมึงนี่ก็ไม่ฟังนะ